ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Pokemon Unite วันนี้เราจะมาเล่นตัว Pikachu หรือว่าเจ้าหนูเหลืองของเรานั่นเอง ตัวมัสคอตของโปเกมอนนะครับ ตัว Pikachu เป็นตัวที่ไม่ใช่ tier S หรือว่า tier A อะไรมากนะครับ อยู่ระหว่างกลางกับ A กับ B เลย มันไม่ค่อยเก่งมาก แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นให้ดูนะครับว่า การเล่นของ Pikachu จะเล่นอย่างไร อัพ skill ไหนคุ้มที่สุด แล้วก็เซต Held Item นะครับว่าต้องใช้แบบไหน แต่ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเลยและพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ และเซต Held Item ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ได้แก่ชิ้นแรกนะครับจะเป็น Choice Specs คือเมื่อสร้างความเสียหายของ Move นะครับ จะได้ damage เพิ่มเติมมาอย่างน้อย หกสิบ เมื่ออัพเต็มนะ และยิ่ง Special Attack ของเราสูงมากขึ้นนะครับ จะยิ่งได้ความเสียหายมากขึ้นตาม เอส พี Attack ที่เรามีนะครับ ต่อไปชิ้นที่สองผมจะใช้เป็น Wise Guard นะครับ เพราะว่าเอาไป combo กับตัว Choice Specs นะ เพราะว่าเขาบอกว่ายิ่ง เอส พี Attack มากขึ้น ก็จะยิ่งแรงมากขึ้น ตัว Wise Guard นะครับ จะทำให้ Choice Specs แรงขึ้นไปอีก เพราะว่า Passive ของมัน เอ่อ ความสามารถของมันจะเพิ่มพลังโจมตี เอส พี Attack ขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก เอส พี Attack ที่เรามีทั้งหมดนะครับ และสุดท้ายผมก็จะใส่เป็นเลือดนะครับ นั่นคือ Buddy Barrier นั่นเอง เมื่อเราใช้ถ้าอยู่ใน Move เนี่ย เราจะได้โล่ป้องกันขึ้นมาเยอะมากครับ ตาม Max เอช พี ของเรา แล้วก็จะทำให้เพื่อนได้เกราะป้องกันเยอะขึ้นไปอีกด้วย ทำให้มีจังหวะในการอยู่ใน fight ได้เยอะขึ้นนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ Held Item ในการใช้กับตัว Pikachu นะครับ ต่อไปเราก็จะไปดู gameplay ภายในเกมนะครับ ว่าตอนนี้ผมเล่น Pikachu ไปแนวทางไหน หรือว่ามีเทคนิคในการเล่นอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ วันนี้เรามาเล่นตัว Pikachu นะครับ จะไปอยู่ที่เลนล่างนะฮะ Pikachu เป็นตัวที่เอ่อ attacker นะครับ ที่มีความสามารถในการ slow ศัตรูได้ค่อนข้างดี แต่ว่าไม่เท่าตัวคิวคอนหรือว่าออโรราไนเทลนะครับ ตัวเอ่อจิ้งจอกน้ำแข็งของเรานั่นเอง แต่ว่าตัว Pikachu จะเป็นตัวที่ค่อนข้าง damage แรงนะครับ เริ่มแรกเราก็ฟาร์มแล้วก็มารีบมาเอาตัวกลาง เฮ้ย โอ้โห damage มันเยอะ เฮ้ย เรามี stun ตายไหมเนี่ย อือโอ้โห ไม่โดน ไม่โดนตัวนั้น มันเข้าโล่ไปก่อน เอายังออกมาโดนให้นิก ออกมาโดนเฉย พอแล้ว พอแล้วปู เข้ามาแล้ว ตอนนี้เราอยู่คู่เลนกับอีวาพาเลสนะครับ โอเค ผมขอเก็บ monster ข้างทางก่อน ค่อยไปเก็บเลือดนะครับ อุ้ย passive ของตัว Pikachu นะครับ เราจะ เออไม่ใช่ passive การโจมตี boost attack ครั้งที่สามของเราเนี่ย จะทำให้โปเกมอนติดสถานะอัมพาตนะครับ หรือว่าติด slow นั่นเอง และเมื่อติดอัมพาตจะทำให้เราโจมตีแรงขึ้น ผมว่าการเล่นกับ อีวาพาเลสค่อนข้างดีนะครับ ผมเลยอัพเป็น skill Thunder มา เพราะ skill Thunder เนี่ยเป็นสร้างพื้นที่สายฟ้าขึ้นมานะครับทำ damage ตาย ตายเข้าไป แล้วตัวปูเนี่ยหรือว่าอีพาเลสอีวาพาเลสของเรานะครับ มันเนี่ยมันกันได้ มันจะทำให้เราปล่อยสายฟ้าได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย เวลาเราปล่อยสายฟ้าลงไปหรือว่านั่นแหละปล่อยสายฟ้าลงไปมันจะทำให้ศัตรูเดินหลบนะครับ ถ้าเรามากับ Defender หนึ่งตัวที่มี ซี ซี ทำให้ฝั่งตรงข้ามหยุดได้เนี่ย Pikachu จะโหดมากนะครับ ตอนนี้นกนกมาแกงนะครับ เอ่อเอาแล้วโผล่ไปทำไมนะ เอาเอาเอาโผล่ไปอย่างนี้ โผล่ไปอย่างนี้ใครจะออกมา เออ รอพึ่งนะครับ เอาไม่มาแล้วนะ พึ่งจะเกิด เกิดแล้วมั้งนะ ผมจะเป็น skill Thunderbolt นะครับ เราเอามา stun แล้วก็ combo เข้าไป ตาย ตายไปหนึ่งวะนะ ไม่รู้ ชูดแล้ว เออ อีวาพาเลสถอยออกมา ถอยออกมา เออ ตายไปแล้ว เพื่อนตายหมดเลย ซี ซี เราไม่เยอะ เออ มี speedster มันแรงกว่าเรา ผมจะค่อยๆ skill ไป ตายไปเนี่ย ไม่รอด เอาฆ่าได้เปล่า support ลงมาล่างเฉย เอางง อ๋อ มีเต่าเกิด ผมลืมเต่า เอาเลยครับ เอา เอารีบเอาเลยครับ จะไปไหนกันแล้วฮะ ตอนนี้ป่าเรากำลังนั่งตีเต่า ผมจะไปช่วยเขาตีนะครับ เราจะต้อง burst damage ใส่ฝั่งตรงข้ามก่อนหรือเปล่า โอ้ยมันปิด มันปิด นกกลับมา โอ้ยฆ่าได้หนึ่งตัว แต่ป่าเราตาย เข้าลึกเกินไป เออ เสียเราล่ามาแล้ว ผมต้องรีบ burst เต่าตัวนี้ให้ตาย เฮ้ย เราได้ ulti ได้ ulti เฮ้ย มันการ ulti ว่ะ แต่เราอยู่สอง อยู่กับ support heal ได้ ตีเข้าไป มันไม่ตาย เพราะมัน ulti เฮ้ย เราแรงอยู่นะ แต่ก็ต้องหลบมาบ้าง มันก็ลึกไปอ่ะ ตาย ตายหนึ่ง ผมอยากจะไปชูตมากแต่ผมไม่มี สกอร์ชิลเนี่ย ใส่จังหวะ ชุลมุน มาปอมแตก เอากันกันเองซะแล้ว <laughs> ทำไมไม่พัง ทำไมไม่พังหิน ยูอาร์เลสมันพังหินได้ไม่ใช่เหรอ กดยกเลิกนะ คือเขากดไม่เป็น คิดว่ามันคือ cooldown หรือเปล่า ผมจะไม่ค่อยอยากจะขึ้นไปข้างบนมากนะ เพราะว่าเขาจ้องจะมาหล่อยป้อม ต่อไปนี้ผมจะเรียกป้อมแล้ว ไม่เรียกแป้นช่างมัน เขา เอาหินมากันตัวเองตลอด รอคิวคอนเดินมาปะ ไม่เดินมา มันเดินอ้อม เอ้ย มันโดดมา เอาโดดมาทำไมเนี่ย โอ้ย skill ไม่โดนเลยอะ เขาแฟด อ้าว เรากันกันเองซะแล้ว เราเสียโรตอมสินะ ปอมบนถึงแตก อุ้ย เต่ามัน ulti ผม skill อยู่ข้างหลังได้ แต่กำลังจะตาย ไปไหน แทง เอื้อ แทงเกิดแมงบนทำไม กล้าได้เปล่า ไม่ได้ ตายเองด้วย อ้าว ป่าผมไม่ช่วยเลย แล้วป้อมล่างก็แตกไปแล้ว เยี่ยมยอด มีใครมาเอาเต่าไหม นก เอานกไม่มา เอาเอาเองซะมั้งเนี่ย มานี่ก่อนไหมล่ะ เออ อ่ะ หิวคิวตายเอง โดนไอ้แท็กเกอร์ฆ่าด้วย อ้าวชัวร์ครับ กูตายแล้วเนี่ย ตายเองไหมเนี่ย ไม่มีใครมาจริงโหรอ ต้องเสี่ยงลาดปะเนี่ย ไม่ได้วะ ตายด้วย เออ ยังไม่ตาย ตายแล้วล่ะ จังหวะนี้ เรียบร้อย เฮ้ย ตั้งนานไม่มาเนาะ มาตอนนี้ทำไม นี่ไงล่ะ ดังไปเลย ดังเข้ามา หนีไปไหน หนีไปไหน หนีได้อีก โอ้ยยังจะมีแฟลชอีก มันมีวาร์ปอะ โอ้ยมันอันติด้วย อ่ารอดกันหมดเลยอ่ะ เฮ้ย เหมือนมีโอ้ย เหมือนมีเราคนเดียวที่จะพยายามจะทำเกม คนอื่นเขาแบบ ฟาร์มกันอย่างเดียวเลยอะ เอาแล้วมันดังได้ไงน่ะ เว้ย ผมต้องเอา ไอ ไออันนี้บัฟวัว เพื่อที่จะเอาไปสโลว์ โอ้ยแต่มันฆ่าสตอนข้างล่างเฉย แต่ข้างบนเดือดมาก ผมต้องฆ่าตัวนั้นได้ จะกันได้ไหมเนี่ย ไม่มีอันติ เอา เอา วางอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ ยืนอยู่เลยเนี่ย คิดว่าไม่มี damage แล้วเนี่ย ฮะ เราก็แรงนะ แต่อันนี้มันถึกอย่างวะเนี่ย คาแม็กมันจะถึกไปไหนเนี่ยฮะ โอ้ยมันมีโฟกัสแบนแน่เลย เลือดเด้งใหญ่เลยเมื่อกี้ ถ้าอนาคตมีไอเทมตัดเลือดน่าจะดีมาก ทันเดอร์เกิดแล้ว จะมีใครมาไหม ไม่มีมาเปิดแล้ว เปิดทันเดอร์แล้ว เพราะข้างเราเหมือนจะเสียเปรียบนะครับ ผมเปิดทันเดอร์ดีกว่า ulti ไปเลยฆ่าได้หนึ่งตัว เรียบร้อย เหลือจากการด้วย จะรอดไหม มันไม่มีใครมาเลย support ก็ไปฟาร์ม แทงก็แยกไปดันเฉย support ผมยังฟาร์มอยู่เลย เฮ้ยนกผมไม่ตาย เออ อ่ะ ฟาร์มเข้าไป เหมือนชีวิตนี้ไม่รู้จักทันเดอร์ ตายแล้ว เราจะต้องเอาทันเดอร์ให้ได้ เพราะทำไม่ได้ก็คงจะแพ้ ใครมาไม่รู้ ลาดได้เปล่าไม่รู้ ลองแล้ว ยังว่าเสี่ยงตายได้แล้ว ไปแล้ว ใครจะตีกันเชิญ ไปชูดละ ผมจะเดินอ้อม เพื่อไม่ให้เขาเห็น ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกันได้นะครับ เขาอยู่บนสาม ข้างล่างมีสอง สตันก่อนแล้วเข้าไปชูด เรียบร้อย เราต้องกลับไปกันป้อม เพื่อไม่ให้เพื่อนตายแล้วก็โดนดัง เพราะว่าตอนนี้ลูกบอลที่เราไม่เหลือแล้ว ผมทำได้แค่ ต้องกันป้อม อุ้ย ป้อมแตกด้วย ยังไงเนี่ย คำแหกมีอติปะเนี่ย เหมือนจะไม่มี เฮ้ย แต่ไอเซราล่ามันจะไปลอยป้อม ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้ป้อม ulti ทำไม ulti ทำไม หมดเวลาแล้ว ไม่ได้ ชนะปะเนี่ย ชนะหรือเปล่า โอ้ ชนะ ชนะได้ไงวะ ชนะแบบ ฟุตบิด อ๋อ ไอ้ support ที่แยกไปฟาร์มแล้วไปอยู่ชูดก็ นั่นแหละครับ มันทำให้ได้สกอร์ ผมได้ค่าเยอะแต่ว่าสกอร์ไม่เยอะเท่าเขานะ เพราะว่าเขาแยกไปทำสกอร์คนเดียวเลย คือไม่ไม่สนไม่สนใจทันเดอร์เลย คือถ้าเมื่อกี้ผมเอาทันเดอร์ไม่ได้คือน่าจะแพ้ โอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการเล่น Pikachu ในตานี้นะครับ เทคนิคการเล่น Pikachu ก็คือ พยายามอยู่ให้ห่างกับตัวล้วงมากที่สุด แล้วก็พยายามอยู่ใกล้ๆแทงไว้นะครับทำให้เขา โดนซีซีก่อนแล้วก็ค่อยโจมตีเขาเนาะ ค่อย skill ใส่เขาเพราะว่ามันจะ skill ได้ง่ายกว่า ถ้าเรา skill แบบ skill ไปเลย มันก็จะโดนยากนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ